มาเริ่มกันที่ความเคลื่อนไหวของเกร็กคูลูกทัพฟ้าปทุมธานี FC นะคะ ล่าสุดเตรียมใช้งบประมาณทำทีมฤดูกาลหน้าบอกว่าไม่อั้นค่ะ แล้วก็ตั้งเป้าหมายนะคะจะขึ้นสู่ดิวิชั่น 1 ให้ได้ค่ะ ภายหลังจากที่ทีมจบการแข่งขันฟุตบอลดิวิชั่น 2 ฤดูกาล 2016 อยู่ที่อันดับที่ 5 ของโซนกรุงเทพและปริมณฑลนะคะก็พลาดโอกาสได้คว้าโควต้าไปเล่นลีกแชมป์เดอะแชมเปี้ยนชิพอย่างน่าเสียดายค่ะ
ครับ
กับโดยที่ประธานสโมสรของเกร็กคูลูกทัพฟ้านะครับคุณพัชรัตน์รัตนสุทพัฒน์ภูลนะครับบอกว่าภาพรวมปีนี้ถือว่าน่าพอใจนะครับปีหน้าทางบอร์ดบริหารยืนยันว่าจะทำการเสริมทัพชุดใหญ่แน่นอนนะครับพร้อมที่จะเตรียมดึงนักเตะฝีเท้าดีมาเสริมทีมมากขึ้นเป้าหมายมีเพียงแค่หนึ่งเดียวเท่านั้นคือการเข้าสู่เล่นดิวิชั่น1นะครับแถมในช่วงโค้งสุดท้ายของฤดูกาลก็มีสัญญาณที่ดีเพราะว่าเล่นได้ดีขึ้นแฟนบอลก็พอใจนะครับ
ฤดูกาลนี้ครับเกร็กคู ลูกทัพฟ้าปทุมธานี FC พลาดโอกาสที่จะไปเล่นในทั้งแชมเปี้ยนชิพแล้วก็แชมเปี้ยนส์ลีกด้วยหลังจากจบฤดูกาลด้วยกันรั้งอันดับที่ 5 ของตาราง ซึ่งคะแนนในตามหลังทหารบก FC ทีมอันดับ 4 เพียงแค่ 2 คะแนนเท่านั้นเองนะครับโมเมนตัมตอนช่วงของท้ายฤดูกาลเลข
ครับ
2นี่เริ่มดีขึ้นเรื่อยๆแล้วนะครับแต่ว่าโอกาสที่ไปเล่นในลีกเดอะแชมเปี้ยนชิพปีหน้าแหมมันพลาดไป
ค่ะ
2 คะแนนเท่านั้นครับ
ครับ